วันนี้เรา งานด่วนนะครับ ไม่ใช่งานด่วนหรอก ผัดเข้าไปเขาผัดแล้ว วันนี้เราไปซื้อรถยามดึกนะครับ เป็น Evo เจ็ด จี เอส อาร์ นะครับ ตอนแรกดูในรูปก็ ในรูปก็เฉยๆนะ ก็ พอเห็นรายละเอียดที่เขาส่งมาก็ เออ มีลูกมีก้าอะไรครบเลย ก็เลยเลื่อนเขามาสองสามวันแล้ว วันนี้ก็ถึงเวลาแล้ว ก็ เดี๋ยวไปดูกันหน้างานไกลหน่อยวันนี้ ตอนนี้ประมาณสามทุ่มครึ่งแล้ว น่าจะถึงสักห้าทุ่มประมาณนี้นะห้าทุ่มเที่ยงคืนอะไว้ไปที่แปดริ้วแหละ โอเคปะเดี๋ยวเจอกันหน้ารถเลยครับ โอเคก็มาถึงแล้วเกือบเที่ยงคืน อย่างเนียนอะไปไปดูรถกัน เครื่องทำกับใครมาครับ
เป็นกล้อง
อ๋อกล้องเอวัน ทำมานานยังเหรอพี่
ก็ปีนึงนะครับ
อ๋อปีหนึ่งแล้ว
ใช่
ตอนนั้นจูนได้กี่ม้าพี่
ห้าร้อยห้าสิบ
ทำไมถึงใช้เทอร์โบเก้าพี่ทำไมไม่ใช้ จี ที เอส เออ
อัพไซด์ เป็นโบเก้าอัพไซด์
อ๋อ
มันก็ง่ายดีก็ ผมก็ไม่ไม่ทำเยอะแล้วพอแล้ว
อืม อืมแต่ของนะเครื่องพี่น่าจะไปได้ไกลกว่านั้นนะ
ครับ
header ยังเดิมอยู่เลย
เฮดเดอร์
คือเครื่องมันเป็น เครื่องมันเป็นเจ็ดหรือเป็นเก้าพี่
เจ็ดครับ
เจ็ดจะทำเป็นท่อล่างสองพันสี่ อยู่กับพี่มานานยังครับนี้
สี่สามสี่ปีครับประมาณ
โอ้นานกันนะ คราบอะไรพี่เป็นแดงวะ
อ๋อฝุ่นนะพี่ ตอนที่เขาทำถนนนะฝุ่นมันเยอะ
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อืมท่อดียังเดิมอยู่เลย คัดกี่แผ่นนะพี่
สองแผ่นครับ
คัดอะไรครับพี่
ผมผมจำไม่ได้แล้วว่าผมมันมันสีฟ้าสองแผ่น
สีฟ้าไอคิดดี้ไอเคส
เออน่าน่าจะใช่นะ ดี
มันมันเป็นกล่องอะไรอะพี่กล่อง อี ซี ยู อะ
ของ ของไวเป๊กครับ
ใครจูนได้บ้างอะพี่
ก็ ก็พี่ก้องเนี่ยคือ
อ๋อพี่ก้องคนจูนมาให้
ใช่
อ๋อก็คือมันไม่ใช่กล่องดีแฟกเป็นกล่อง
ใช่
ของพวกหมายคอนอะไรอย่างเงี้ย
พวกพวกใช่
หาคนจูนยากไหมพี่
มีสองสามคนนะถ้าผมจำไม่ผิด
จริงเหรอพี่มันคือกล่องประเทศอะไรพี่
อเมริกาพี่
อ๋อนี่ผมไม่รู้นะผมไม่เคยเห็นไง
ครับใช่อยู่ฝั่งนี้
สวยแบบตรงปกอะ ตรงรูป
แต่แปลกอันเดียวเลยพี่อันเนี้ย <laughs> เป็นสีขาวไม่รู้ อ๋อพี่ชอบกินคีนปะ
ใช่ครับ
เป็นอะไรพี่อู่ซ่อมรถหรือพี่เนี่ย
อ๋อเขา เขาย้ายไปแล้ว
อ๋อคือเขาเช่าที่แล้วเขาก็ย้ายไปแล้ว
ใช่ใช่เขาย้ายไปแล้ว
ผมพี่ทำพวกอุปกรณ์ก่อสร้างใช่ปะ
ใช่ครับ
เด็กแพงจริงไหมพี่ตอนนี้
แพงครับ
ผมมาสร้างเต็นท์ตอนเหล็กแพงโอ้โหร่วงเลยผม
ใช่ก็สร้าง ครับ
เออเพิ่งเคยเห็นเนี่ยมันมันเรียกว่ากล่องอะไรนะพี่
ครับ
มันเรียกว่ากล่องอะไร
ไว้เป๊กครับ
ไวเป็ก
ผมว่า จำไม่ค่อยได้แล้วพี่แนวแนวเดียวกับพวกลิงเนี่ย
อืม อ๋อมันไม่ใส่ลิงก์อ่ะพี่ตอนนั้น มันมีมากับรถเหรอหรือว่าเราซื้อซื้อต่างหาก
ผมซื้อต่างหากครับพี่
ซื้อต่างหากด้วย
ใช่
ซื้อมาเท่าไหร่พี่ตอนนั้น
โอ้โห หก หกหรือเจ็ดหมื่นนะจำไม่ได้แล้ว
อุ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
จริงครับจริงครับ
เอออันนี้ต้องความรู้ใหม่แล้ว
อืม
ครับ
ไม่เคยเจอกล่อง
ก็งงยังเถียงเถียงกันอยู่กล่องอะไรยี่ห้ออะไรไม่เคยเห็น
เออผมยังว่าให้มีกล่องอะไรวะ ไอ้นี่บอกว่ากล่องอะไรนะ
ทีแรกคิดว่ากล่องมันลาไฟเบอร์
กล่องบรรทัดไฟบอกพี่
ไม่ใช่ครับ
รถคันนี้พี่ประกอบเองปะหรือว่าซื้อมาอย่างนี้แล้ว
ของพี่เอกครับคนอยู่ประกอบครับ
อ๋อพี่เอกก็สะดวกประกอบมาเลยแล้วก็จดที่แกปะ
ส่งแก
อ๋อนี่มันจดแล้วเสียสมแล้ว
ลงหลังเล่มด้วย
อืม
อืม
ตอนนั้นซื้อมาเท่าไหร่พี่ ตอนนั้นซื้อมาแพงไหม
ตอนนั้นหกแสน หกแสนเจ็ดหกแสนแปดประมาณนี้ครับ
โอ้โห ทำเครื่องมาเท่าไหร่พี่
เครื่องรวมห้าแสนกว่า
ประมาณห้าแสนใช่ปะ
ยังไม่รวมพวก ปีปีพวกของ
อ่าไอ้รถรถอ c เซสซอรี่ข้างนอกใช่ไหมพี่
ใช่อ c เซสซอรี่ข้างนอกอะไร
อืม
โช้คก็ อาร์ เอส อาร์
อาร์ อาร์ เลยเหรอพี่
อาร์ เอส อาร์ ของ Forever ครับ
แต่หน้าตาเครื่องมันไม่มีอะไรเลยนะพี่
จานเดชท่าเดช ใช่หน้าตามันเหมือนไม่มีอะไรแต่
แต่ผมได้ยินเสียงพี่สตาร์ทเมื่อกี้ล่ะเสียงแม่งดังกว่ารถผมเลยเครื่องอะ คือเสียงมีวาล์วมีลูกแล้วเสียงก็เป็นอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
ก้านอะไรพี่
ก้านก้านอะไรวะ
ขอขอเดี๋ยวเป็นลูกอะไรพี่จำได้ไหม
ลูก ซี พี
ลูก ซี พี จำไซส์ได้ไหมพี่ตอนนั้น
จำจำไม่ได้น่าจะเท่าขนาดเดิมอะพี่
อ๋อ แล้วเทอร์โบเล็กขนาดนี้แล้วใช้เครื่องสองพันสี่มันไม่หมดเร็วอ่ะพี่
อืม ก็ไม่นะพี่ boost ได้สามบาร์เอ้ยเกือบเกือบเออผมจำไม่ได้แล้วสอง
ตอนนี้ boost เท่าไหร่สองบาทกว่า
สองบาร์กว่าใช่
แคมอะไรพี่
สองบัก
แคม จี เอส ซี
สองเจ็ดสี่ อาร์ ทูใช่ปะ
ครับใช่
อ๋อสปริงวาล์วแล้วก็มีครบหมดแล้วเลยพี่
ใช่ครับท่อนบนก็เต็มหมดแล้วครับ
สเกนโตเม่นะโหมัน
ขาดเทอร์โบ
step เดียวกับเครื่องกูเลย
ขาดเทอร์โบ
เออผมก็ยังงงว่าทำไมพี่ไม่ใช้เทอร์โบใหญ่
ใช่ครับ มันเพียงพอแล้วนะสำหรับผมอะ <laughs> มันก็แรงแล้วนะ
สำหรับผมผมว่าถ้าพี่มีเทอร์โบมาผมก็ทุ่นไปแสนนึงไง อันนี้มีเทอร์โบมาผมโดนอีก Collision อีกลูกก็แสนกว่าแล้ว ทำอะไรอะพี่ ยี่ห้ออะไร รถพี่ของแปลกเยอะมากเลยผมไม่เคยเจอ ใช่ป่ะพี่พี่ซื้อซื้อใส่เองว่าหรือว่า
ซื้อใส่เองพี่
อ๋อ
อย่างซื้อใส่เองหมด
อืมหน้าตาไม่น่าแรงอะพี่เครื่อง แต่พี่ดูจากของแล้วของเขาเต็มเดียวกับรถผม
อ่ะ
สวยว่ะไม่รู้จะพูดคำไหนสวยเลย
เนียนเนียนเนียน
เออเนียนเลย
เนียน ของเยอะด้วย
อุ้ยพี่พี่กราบข้างพี่ได้มานานยัง
เป็นของยูโวเก้าพี่
รอ
แต่ผมอ่ะไม่ได้ดึงพลาสติก
โหสุดยอดพี่
<laughs>
โคตรแพงเลยนะพี่แพงมาก
ใช่
สี่ล้านปะ อ๋อ
ไม่ไม่มีข้างหลังจะไม่มี
โดนอ้วนก่อนละ <laughs> โดนอ้วนก่อนละ เดี๋ยวขออนุญาตไปลองก่อนนะครับพี่ อ่ะจะเป็นรถแล้วโหรถแม่งน่าขับมากอ่ะ
ดูดี
เออใหม่ทุกอย่าง
อืม คือเราเป็นรถที่ เนียนมากเลยนะ
โหเนียนมากนะคันนี้แม่งเนียน
นะเนี่ย คือหนี
เนียนไม่เนียนโหเนียนแบบ
หนีไม่ออก
เหมือนรถใหม่เลยอะ
เออมันรถขอบโยงขอบยางเบแทบจะเบิก
โหรถแท้แม่งอายอ่ะบอกก็เลยอายแน่
ใช่ ใช่ คือเจ้าของเขาใส่ใจมากอะ
เออ
ใส่ใจมากๆครับ แล้วของเล่นเขาเยอะ
เยอะมากของที่ยุกยิกเขาแบบ
บางอย่างเราไม่รู้จักด้วยเออเขาก็สั่งมา
เออ รถแม่งเรียบร้อยมาก ขอลองหน่อยนะ ทำถนนด้วยจัดไป
โอเค
เหี้ยแม่งโคตรแรง
เออ
แรงจัดเลยอะ คือแม่งโบเดิมแต่แม่งแบบ
อ่า โวเก้าอัพไปใช่แต่ว่าแบบ
เออแม่งดึงดึงรู้แต่ว่ามันอันนี้ว่ะแต่ว่ามันบูมันเยอะอ่ะสองมาสามอ่ะ
เชื่อก็โบอ่ะ อ่า มัน ใช่เยอะมากเลยนะ
บูเยอะมากอ่ะ
คันคันคันเหลืองเราสองใบนะ
ใช่แต่ว่าเทอร์โบใหญ่อ่ะ
อ่าเทอร์โบใหญ่
ไอ้เทอร์โบเล็กแม่งขับดีว่ะคือมันขับสนุกอ่ะ
มันแวดอ่ะ
เออ
อย่างนี้เขาพี่พี่เขาบอกอ่ะ ของผมไม่พอแล้วอ่ะ
เนี่ยแม่งตึงเลยอ่ะ
อืม
เอา feeling ก่อนนะโอ้ feeling แม่งดีมาก feel แม่งขับดีมากขับเป็น
เหมือนรถเดิม
โคตรนิ่มนิ่มมากรถแม่งนิ่มจัดเลยอ่ะ
อ่า นี่วิ่งบนพื้นปูนไม่กระด้าง
เออ ไม่กระด้างไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยแม่งเงียบมาก
อืม อืม
ขับแล้วชอบมากคันเนี้ย
แล้ว
แม่งขับโคตรดีเลยอ่ะ
ดึงแบบ
ใช่จริงๆอย่างที่บอกอ่ะเปลี่ยนเทอร์โบลูกเดียวอ่ะแม่งไปแน่นอน
อืมแปดเก้าร้อยอ่ะเห็นนะ
ไม่ถึงว่ะว่าสักเจ็ดร้อยอ่ะเจ็ดร้อยมีแน่นอน
กลางสวยอ่ะ
ว่าแค่เจ็ดร้อยนี่ขับไม่หมดแล้วอ่ะ
แต่เครื่องเขาพร้อมนะ
ใช่เครื่องพร้อมเลย
พร้อมพร้อมใช้คำว่าพร้อมเลย
ไปจัดไป น่าจะได้อยู่ตามที่เกียร์
ไปไป รอกันอีกที หมด
โอ้แม่งขับโคตรดีเลยเฮียแม่งขับดีมากอ่ะ
อีโวแม่ง
ขับดีมากเออโอเคเลยอ่ะ
อันนี้โอเคนะโอเคนะ ดึงใช้ได้
ดึงดีมากเลย
คือเขาเป็น feel แบบสุขุมนุ่มลึก
เออเชี่ยแม่ง
เป็น feel สุขุมเลยอ่ะ
แม่ง feel แบบ feel เดิมๆอ่ะพี่ว่าแม่งโอเคเลยอะแบบนี้นะ
อ่า คือ
โอ้ยเคไอเจี๊ยบเลยอะ คือแบบว่าดูสไตล์การแต่งรถของเขาคือแบบว่า
เป็นผู้ชายแบบรถแต่งรถแบบนี้เลย
เออ
อ่ะเขาเป็นพี่เขาเป็นแบบผู้ชายนุ่มๆรถเขาก็นุ่มๆใช
เรียบเรียบเรียบร้อยหน่อยนะเออ
่
จอย Android อ่ะจอย
อันนี้เหมาะ
Android นี่น่าจะแพงด้วยแบบเร็วมากอ่ะ
อ่า
เนี่ยโอ้โหเร็วชิบหายเลย
อ่าอ่าอ่า เนี่ย
คือเจออีโวมาเยอะอะเจอคันนี้ไปแม่งอีกแบบหนึ่งอะ
อ่า
แม่งคนละแบบที่เราคิดไว้อะ
อ่าเราคิดว่าแบบกระด้างกระด้างหน่อย
เออ เออ โอ้โหขับโคตรดีอ่ะ
ขับไปทั้งวันอะไรอย่างเงี้ย
เออ เปิดแอร์ซัดแม่ง โอ้โห ไม่ต้อง Precision หรอก จี ที เอ็กซ์ สามห้า จี ที สามห้า ลูกเดียวเลย แม่งแรงเลย ขับดีที่หาย เดี๋ยวนะเนียนเนียนมากข้างใน
ชอบ ชอบ
รถกูอายว่ะสัตว์รถกูรถแท้สู้ไม่ได้อ่ะ
<laughs> ใหม่ ใหม่มากคือเขาใหม่มากอะแบบ
เออ
มันอะไรอะไรมันมันโอเค
จบสุดเลย นี่ขนาดถนนไม่ดียังดูดิขับแบบ
ช่วง เออ ช่วงล่างเขาแบบเออ
ไอ้เหี้ยเออ
เหมือนทำมาไม่ค่อยได้ขับ
กูต้องกลับไปหาอาร์ เอส อาร์ ใส่อะโช้คอะไอ้เหี้ยแม่งนิ่มมากอะ
<laughs> นิ่ม
เนี่ย
เออเออเออ
ถนนไม่ดีนะเนี่ย
ใช่
ไอ้เหี้ยเหมือนไม่รู้สึกเลยว่ามันกระด้างอะ
คือคือนึกนึกเส้นเส้นแปดริ้วตอนนี้ทำทางอ่ะเออ
เออ โอ้โห
<laughs> อันนี้เราลองเส้นแปดริ้วนะแล้วกำลังทำทางด้วย
แบบเขาตั้งใจทำรถมาดูแล้วอะละเอียดยิบ ขนาดเครื่องเยอะขนาดนี้นะ เอ บี เอส ไม่ถอด
อืม
ไฟสามดวงติดแบบ
ขึ้นครบ
ใช้ได้ครบทุกโหมด
อ่า
ถือว่านานออกมาทีก็ไม่ผิดหวังนะ
อ่า มันต้องดี
เออ ขับโคตรดีอะ แต่ต่อเขาไม่ลงนะราคาดูแล้ว
เอออย่าต่อเขาเลย
เราต้องซื้อแหละเออเหี้ย
เออ เขาก็
อย่างที่เขาบอกอ่ะเครื่องทำมาห้าแสน
เขาทำ อ่าเกินตัวรถไปแล้ว
รถซื้อมาหกแสนกว่า
<laughs> รถสพมอีก
มาเสียภาษีไม่อีกแสนหก
อ่า
เหี้ยทุนเท่าไหร่ล้านสามอ่ะ
ล้านสาม
โอ้โหเนียนจริงๆครับหนีไม่ออกจริงโหเนียนมาก
เนี่ย อืม คือปกติเป็นคนไม่ค่อยชอบเจ็ดนะแต่แบบคันนี้แม่งโอเค
เออคันนี้เนียนจริงมองมาแบบ
เนียนเนียนเนียนเออ
คือเห็นเขาเห็นเดินเดินเข้าไปเห็นรถอ่ะโอ้โห
เออ
รู้เลยอ่ะ
เออ
เนียนมาก มาทุกเกียร์จริง โอ้โหโคตรนุ่มอ่ะนุ่มจัดเลยอ่ะ
ไม่รู้สึกเลยอะวิ่งแบบ
เนาะ
วิ่งมาเส้นใช่ดีดี
โอ้ดีมากอ่ะ
ดีมากดีมาก
โอ้โหเข็มแม่งกวาดแบบ
แวบ
สัตว์เออ
แวบ
แม่งขับดีมากเลยอ่ะ
คือเขาตั้งใจทำมาเพื่อแบบ step ใช้งานจริงๆเลย
เออเนี่ยขับดีมากเลยชอบมากเลย
อ่า
ไปเดี๋ยวเราตัดไปบ้านลูกค้าเลย
อ่า
เรียบร้อยครับก็ไม่ได้ต่อเขาหรอกโอ้โหรถเขาขับดีมาก
อืม
ต้องยอมรถโคตรเนียนเนียนมาก
ใหม่แล้วสวยมาก
อืม
สีไม่ออก
ไม่รู้พูดคำไหนเสียตอมอแล้วจบขับสี่แล้วลงเรื่องทุกอย่าง
ลงเล่มด้วยอืม
ไปก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราขับกลับเข้าเต็นท์
อืม
ถ้าถึงประมาณตีหนึ่งตีสอง ไปครับผมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ